นั่นบู นั่นโอ้
เอาใครแม่อยู่
โใครเนี่ยใครเนี่ยเขา มาลากเอาปลานิ่นครับพี่น้องเนาะใส่อย่างลากพื้นเนาะ ลากไว้กับพื้นแล้วก็มุดจับเอาครับพี่น้อง
เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่
เอาน้ำใส่
ไม่ใส่ปลาเอามาหลายอันแท้
ทีมงานเรามาเพิ่มครับพี่น้อง อันเวลาเขาลากไปพ่อมันฟ้องขึ้นนะพี่น้องเนาะ
ที่แมว
นั่นเห็นว่ามันเอาขึ้นมาอะไรเห็นว่าเซียนนะ ล้มแห้งครับพี่น้อง นั่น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 อู้ปลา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 
ต้องเอาตีนเยียบก่อน
เออปัดเอาตีนเหยียบครับมึงก่อนนั่นเอาแล้วครับ ได้แล้วแต้มครับแต้มที่สองนะครับพี่น้อง ปลาไหลอยู่นะผมว่านะ นั่นบุยพี่ดอน พี่ดอนจัดการรู้เอาโซ่ให้น้องๆมึงดู เรียนรู้กันน้องๆมาใหม่ครับพี่น้อง มาใหม่
ครั้งแรกนี่ครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะ สองเลยอ่ะ มืออาชีพเลยว่า บอกแล้วบอกว่าเรียนรู้กับพี่ดอนครับ อันลากละงมอยู่วะ
ถือมือหนึ่งด้วยเจ้าหัน
เพิ่นพยายามให้มีหน้าที่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยไปพร้อมกันอู้เมียนแล้ว
อันจะไปไว้ไรเด้อป่าหลายอยู่ อันเบิ้งเนื้อลมแห้งฟองบ่ใครอยากอยู่โดนโอ้นั่นได้แล้วเว้ย
ใหม่ได้แล้ว
โอ้
เขาเดินห่างกัน
เห็นบ่พี่หลอม
เห็นนะ
มันอยากเหลี่ยมตานะ
มันหลายอยู่นี่ฟองน้อยฟองเหยียบ
นั่นนาเจ้านั่นนั่นเห็นบ่ นาเจ้านั่นพ่อไง อู้ <laughs> พ่อวะ อยู่วะ เฮ้ยตัวนี้จับบ่อยู่สั่นมันว่า อันพี่หลอม
ไปจ้อย
ไหนล่ะนั่นโอ้ เอาแล้วพี่หลอมเริ่มมันแล้วพี่หลอม <laughs> เนาะเป็นไงไปท้าวะเอาท้าพี่หลอมเอาท้าพี่หลอม ได้3แต้มแล้วครับของผมเนาะ
ยก
มื้อนี้เขา มาลากเอาปลานิ่นครับพี่น้องเนาะใส่อย่างลากพื้นเนาะ ลากไว้กับพื้นแล้วก็มุดจับเอาครับพี่น้อง ทีมงานก็ มาเพิ่มเติมครับพี่น้องเนาะครับรอบแรก
โอ้ยด่างขาด
ออกทางนี้เลยโอ้ป่าหลายอยู่นี่
ปลาไหลบ่
ค่อยลากค่อยลาก
ไปลากเด้อ คือจังเข้ามารอบแรกเลยนั่นน่ะข้างหน้าน่ะฟ้องมันไงเลยน่ะ
เพื่อมันขึ้นฟอกมันก็ไหลไปเลยเนาะ
แต่ว่าเขาไว้อยู่ดอกไว้อยู่ดอกผมว่านะไว้อยู่
ได้แล้วเว้ย
<laughs> มันดีใจครับครั้งแรกตัวแรกมันนะ <laughs> มันได้แล้วครับ เออ
ลากไปในแม่เฮานั่น
โอ้นั่นนั่นนั่น
ตัวใหญ่ขนาดเว้ยเอ้า
เอาเฮียอีกแล้ว
อุ้ยด่างขาดนี่นะเอามาเปลี่ยนนี่ไง
เอา
โอ้ยตัวแรก
ได้อีกแล้วครับพี่น้อง
พูดไปซ้ำ
เสียนหลอมเอาโอ้เสียนหลอมตัวใหญ่บ่
เอาด่างเปลี่ยน
เอามุดอีกมุดอีกเอาเสียนหลอมมุดอีกครับพี่น้อง เส้นหลอมมุดแล้วครับ พี่ดอนเอาไหมล่ะครับ
แบบนึง
พ่อวะ
ไปแล้ว
เอออุ้ย
โอ้ย ไปกันแล้ว เดี๋ยวไปพร้อมกัน
ค่อยๆไปเด้อค่อยๆไป
มันจะได้
มาอยู่ข้างหลังมันบ่ได้อยู่ข้างหน้าเด้มัน
นี่นะ
บ่
สมมุติมันบวนมันขึ้นอยู่นี่มันก็อยู่ประมาณนี้กะประมาณศอกไอ้หรอ
เออมันสิอยู่ข้างหลังบ่อยู่บ่ โอ้มันได้ซองแล้วครับพุ่นนะครับพี่น้อง โอ้โห พี่บอยมีน้ำใส่บ่ล่ะเอาน้ำใส่สิล่ะ ทีมงานเขากำลังจับมวลเลยพี่น้องนี่ เนาะ
เอามาลากนี่
ใครก็ว่าอยากลากนะเอาหอยนี่
โอ้ยได้แล้วครับพี่น้องได้อีกแล้ว
เอาว่าหอยนี่
เอาอยู่บ่หอย ฮะ
เอาอยู่
เอาดิหอยอย่างเชอรี่เหรอ
นู่น
นั่นเป็นบ่
มันได้เป็นมุ่นอยู่เนาะ
เออมันมุ่นอยู่
เข้าตีนข้ามๆลงค่อยลากไป ลากเสมอกันไป
ขึ้นมาขึ้นมา
ระยางเลยยุบยุบอย่าพึ่งระยางยุบตีนเลยปล่อยไป
โอ้เอาอีกแล้วโอ้โหมันเอาแล้วมันจะล้อมแล้ว อยู่บ่โอ้นั่นนาเจ้านะพี่ดอน เออ
เออนั่นแหละไอ้เบื้องหน้าเจ้าฮะบักใหญ่
ไป โอ้ลากลาก
ไหนพี่ดอน
ตัวไหน เริ่มไงวะโอ้ย
เอา
มีแต่ผู้ใจบุญบ่
โอ้นี่เดี๋ยว ง่ายเลยตัวนี้
เป็นไหนครับ เห็นไหมครับ ได้แล้วได้คือกันครับเนี่ย
ได้
บ่ได้
สองตัวนี่
แหวานบ่ได้
เหยียบอีกแล้ว
ทั้งนั้นเอากันมาแง่ๆแล้วครับพี่น้องปลาไหลอย่าปล่อยไว้เลยเด้อผมว่านะ เนาะ ตามหลังผมเหยียบมันยังไงนะ
เหยียบหาบ่เรื่องผมบ่เหยียบหาก่อน
เหยียบหาก่อนครับเอาตีนค้ำก่อนมาสั่นบอกง่ายๆนะพี่น้องเอาตีนค้ำก่อนเพราะเขาไปโดนปลาเขาจะมุดเอาเนาะ
นี่แหละผมแบบขึ้นมาเนี่ย
ผมก็ได้ตัวนึงแล้วพี่น้อง <laughs> ได้ตัวนึงพระเจ้าอยู่ ปลาเขาก็หลายเติบอยู่เนาะหลายเติบอยู่ ถ้าหลังเขาเจ้าเอากันเลยนะครับ นั่นหลอมเอาละหลอมมาแล้วมุดแล้วเชียนหลอม ไปไหนที่หลอมนั่นบักไงกัน
มันพุดซ้ายพุดขวาอยู่
มันพุดซ้ายพุดขวาอยู่ ต่อข้างในมุดเอาแล้ว
พุดซ้ายพุดขวาอยู่
พี่ดอนบอกบุญบักยังไงโอ้กำมิดหัวเลย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ซ้ำนี่
โอ้ บอยู่
ปล่อยอีกแล้ว
ไป
ใจบุญก็น่าชื่นหานขนาดเนาะ
เอาไหมเอาไหม ไม่พี่น้องเอาไหม อู้บาดนี่ขึ้นมาหลายนั่นน่ะไว้นั่นน่ะซาซาเอาหยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อน ปลาขึ้นหลายพี่น้องเป็นฟองเป็นฟองขึ้นเลย
ข้างขวดข้างขวด
มันบ่
บ่อยู่เฮ้ย
ปลามันจึง มันจึงมันบ่หมุด
ได้แล้วครับพี่น้องแต่มันตัวน้อยเนาะ
ตัวน้อย
แต่ว่าเขาอยากอู้ข้างหลังพี่อะโดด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 อะ
เดี๋ยวทานเนี่ยอู้ตายเลยป่า
จึงไปก่อน
ไปซ่าๆไปซ่าๆจังหน่อยป่าหลายอยู่
ใจเหมือนเลิก
เขาอันฟองมันหายไว้เนาะ นั่นพี่หลอนนั่นแม่นวะ
นี่แม่นเลย
แม่นมาสั่นเพิ่นว่าลองดูล่ะ
ใจเย็นเว้ยใจเย็น เอาอะไรมาเลยนั่นก็น่ะอย่าไปวนมันบ่ได้กับขึ้นมาโลด
ยัง
นี่นะ
เอาลูกเอาดูหนูพอมักไงนั่นน่ะต้นไหนเจ้านั่น หางหน่อย
ใจเย็น
มุดคือเอามันน่ะนี่เขามันไวหมด เอาเลือกแต่ฟองง่ายๆออกก็ได้พี่น้องเอาอีกแล้วเนาะ
หมุด หมุดมันหมุดมันบ่ไปใส่บ่ไปใส่มันดุดลงดม
ติดหลอน
ผิว
ซ่าก็ได้ซ่าก็ได้ค่อยๆไป เลือกเอาฟองง่ายๆหน่อย
ขึ้นมาปุ่นไปฟ้าปุ่นขึ้นแถวว่าท่าน
นั่นน่ะต้นหนาเจ้านั่น นั่นน่ะข้างกวนไหม ทีมงานกำลังมุดอู้น่ะฟองไงน่ะฟองไงน่ะ
เอาแต่ปลาเข็งเว้ย
นั่นน่ะฟองไงน่ะลูกพี่
ไหน
ข้างขวดน่ะไหม
แล้วปลาเข็งหุ่นดิ
ปลาหมอปลาหมอ
เดี๋ยวถ่ากันเขามุดอยู่ก่อน
เอา ได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง
ยืนก่อนได้ไหมยืน
ได้ อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ไม่ยังปลาไงบ่เอามุดลงน่ะ
จักตัวง่ายตัวน้อยบุ
เมียนลงไปดู
มันอยู่
เอาเหยียบลงดูเอาหัวมันติดอันนี้พี่น้อง
เอาใครแม่อยู่
โอ้ใครเนี่ยใครเนี่ยโอ้หมานพี่น้องหมาน ปลาซุ่มนี่อย่าไปไว้หลายคนหลักเนาะ
ไปเรื่องพูดนะ ย่างกับวนไปกับหมุนเลย
<laughs> เพื่อนนั้นไปฮอดบุญแล้วนั่น <laughs> ขันเอาปลากระทาเนี่ยจังหน่อยเนาะ
พากันอ้วกชั่ว ค่อยๆไปพูด
นั่นเอาแล้ว
ฉลาด
มา น้องหมวกแดงมัน
แจ๋ว
แจ๋วเป็นไงล่ะโอ้โหกำมิด
อันนี้ต้นนะ
เริ่มมันแล้วนะ
เริ่มมันแล้วครับ
ถ้าเอาแหมันอู้หมักไงนั่นน่ะตาดอนมุนดู นั่นนั่นเห็นปะเห็นปะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลากเขามุด
นั่นน่ะเห็นปะนั่นแหละนั่นแหละ
ถอยมาพี่น้ำหมวก
โอ้นี่ยังพร้อมบักไงเลยนี่
จอดกันเบิกจอด
พร้อมบักไงเลยพร้อมบักไงเลย ทีมงานกำลังนี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนึง
บ่อยู่ว่ะ บ่อยู่
หนาวแจ๋ว
แจ๋ว
เริ่มมันแล้วครับทีมงานนะครับ ทีมงานเริ่มมันแล้วครับ แหมองมือนี่บ่ต้องสนครับจับปลามือเปล่าครับมือนี้ เอาแหมาก็เอาวางไว้ข้างบนครับพี่น้อง ไปได้ เอาแล้วครับ ปลานี้หน่อยโอ้ปลานี้ไงเพิ่นยังเบิ้ลสองอยู่พี่น้อง เพิ่นเบิ้ลสองแล้วครับ
เนี่ยนะขึ้นเลย
เนาะได้สองบ่หลุดตัวบ่ไง
เหยียบสองโตบ่อยู่จักโต
เหยียบสองตัวบ่อยู่ตัวเอา
ใหญ่ขนาด
ไปเรื่อยๆนั่นนั่นนั่นมันบ่นั่นนั่นคางขวดนั่นคางเจ้านั่น
มันบ่เห็นคือว่าเขาเป็นลูกนี่
นั่นแหละนั่นแหละลงมาตามมาอีกหน่อยนึง
กูก็ลากอยู่นี่
คือทรงนี่ดิผมว่า นั่นแหละประมาณนั่นแหละ
เดี๋ยวมันซื่อๆเลยก็จักมันยักสิทั้ง
นี่เห็นไหม หลาย
เออนั่นฟ้อนอะไรขึ้น อู้นั่นนั่นอ๋อ
ยก
โอ้บักไงครับบักไงครับ กำมนเอาบักไงแล้วครับ มันบักไงแล้วอย่าถิ่มนะตัวนี้นะ <laughs> ทั้งนั้นมุดแล้วครับ <laughs> ลองเลี้ยวเอาก้นขึ้นแล้ว
ตัวใหญ่อีตัวนี้บ่ทันครับ
ตัวไงอ่ะตัวไงเอาวะทันนี่แหละตัวไงอ่ะเออเพราะว่าตัวไงเอาวะทันพี่น้อง เนาะอันจะไปไว้เลยทีมงานห้องเมยโอ้ได้มาแล้วครับลองเลี้ยวพลาดเลย
ยอดครับ
โอ้โห เออแน่นอนแน่นอน
มันดันไปเลย
สายหมุดยังวะ
มือนี่สายมุดสายจกครับเข่าทางเลยครับพี่น้อง
อยู่ในหงมันจะอยู่ในหง อันนี้ หงยาในพงบางไงหนึ่งก็หงแล้ว
นะโค้งหมดไง
ยอกลงรถมันสิหมุดลงหงนั่นแหละ
เข้าไปเหยียบมันอันนั้นแล้ว
เออ
พอสนุกย่างอย่างเดียวอันนี้ยังบ่ใส่อยู่
ป่าเขาก็เริ่มได้หลายแล้วครับ
เลย ย่างว่านั่น
อัน กระชังนี่แน่นอนหมอว่าบ่หัวน่ะกระชังน่ะ
ใครเนี่ยอยู่
โอ้แค่นี้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่พี่น้อง
จับ จะ
บอสมุน
เออ เออ
ปล่อยอีกเลยจังหน่อย
เออ
ซี่แม่เพื่อนบุญเลยจับ
เออ
ไปยุหันไปยุหันไป
โอ้แล้วบ่ทันครับตัวนี้
ไป
เอามาใส่ก่อนมันทีเฮียมันจะได้ขนาดถนัด เก็บไปเรื่อยครับพี่น้อง แต้มหน่อยแต้มใหญ่
มันดินเลิกได้หมดป่า
นั่นแหละไปทุกน้ำนั่นแหละ
ป่าพอดีนี่นะพอดีกับตัวใหญ่
สลัมบางทีก็เป็นสลัมเนาะ
เออพอดีพอดี อู้
ไป
เอาไปเอาไป เดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ากันนะ
เอาแหละมือกล้องก็ได้ฟ้านั่นแหละบัดนี้
หมุดแล้วครับ เซียนดอนหมุดแล้วครับพี่ดอน เป็นไงพี่ดอน โอ้ได้อยู่ครับ
เดี๋ยวได้ถ่ากันนะถ่าพวกมุดเนี่ยพวกมุดนี่เอาเพิ่นใส่หม้องว่ะฮะ
ใช่
ใช่หมด
เอาเป็นไงสงสัยสิได้อยู่นั่นนะ มุดใส่เพิ่นในเพิ่นว่านั่นดิ
ประวัติศาสตร์ได้นี่
ว่าได้ยังไง
ทางลัด
เอ
ทางลัดบ่ใครเด้แบบ
อ ผมว่าสิลืมแหลืมมองแล้วบัดนี้
ว่า
เออ ฮะ
มีแนวเล่นนี่
โอ้ยปะคอโอ้ยมันเห็นหดมาแล้ว
เออบ่คอ
เฮ้ย
นั่นน่ะลูกพี่
ในขาเขาไอ้ล้อม ขาได้แถวเขานี่
ตะคอ
เสียงหมดดูมันเป็นตุ่มคล้ายมันตุ่มจาก
ใหญ่ตัวใหญ่มันบุกไปอยู่
เป็นเลนมันเป็นเลนแบบเลนลึกอะเนาะ
ปลาบ่ได้กัน
นั่นเพิ่นเอาสองพุ่นน่ะทั้งนั้นน่ะ
โอ้จับปลาสองมืออีกแหละ
โอ้ ย จะปลาสองมือแล้วครับที่หลอม
โตได้หน่อย เข้าเทละโต
เออต้องเอาเข่ามึงไม่แล้วมันบ่บาดนี้
เออทางลัดเลย
ทางลัดเลย <laughs> หูบักใหญ่หนึ่งมันมื้อเช้ามันคือบ่เหียมื้อเช้านี่พุ่นทางพุ่นก็เอาแล้วบักใหญ่เลยพุ่นน่ะที่หลอมมุนใหญ่เลยพุ่น
คุณป่านะคุณนะ เอา
คุณเดี๋ยวฟังผม
รู้มันยังไงนั่น
เอาสองมาที่หลอมเอาทีละสองทีละสองเลยบัดนี้
เนี่ยเพื่อน
เอ อ
ยังนี่นะ
คักคักคักพี่น้อง
โอ้ยปลาเข้า
เออ ป่าเพื่อนป่าเพื่อนแม่นป่าเขา อู้ เดี๋ยวอยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะบัดนี้
นี่
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
เอายังไงน่ะ
เอามาเอาปลาได้นี่
ตีนไหน
อยู่ตีนเขา อยู่ตีนใต้ตีนนะ
ตีนข้างไหน
เออ นี่ตีน นี่นะอยู่ซื้อใต้นี่เออ
ข้างซ้ายบ่
มุดลงไปอยู่ใต้ตีนนะ
มันก็ลงลึกไหม
ใส่วะ โอ้โหได้อยู่พี่น้องตีนเหยียบไปเอา ไอ้ก็จะมามุดให้เฮ้ยสอง
ลายจังเลยในตีนนี่
อยู่ตีนอยู่ตีน
ฟังไหนลายนะทุกข้างเลยนี่เนี่ย
หลาย ทุกข้างเลยว่าสั่นตีนเพิ่นว่า
ผมมาเลย แถวนั้นแหละแถวโมเมนแถวลุงแถวตีนเลยน่ะโอเค
เอา มาใส่ก่อนเดี๋ยวมาใส่ก่อน
เห็นบ่
โอ้มุดบักใหญ่ทีมงานหมดครับ
เดี๋ยวติงเกียหลายแห้งหลายแห้งในนี่นะ
ล้อมเนี่ย
หลายแห้งว่าสั่นเพิ่นว่า
ไปแล้ว
เดี๋ยวถ่าเขาก็ยังอยู่หุ่น
กำลังเอาปลาอยู่ทางนี้ถ้าเอาทางนี้ก่อนเพิ่นมุดปลาอยู่พี่น้อง เอาได้ทางนี้สอง
พูดสองเลยเห็นบ่หลายยัง
เพิ่นขึ้นมาทีละสองเลย โอ้แน่นอนแน่นอน มื้อนี้ทีมงานเฮามามีแต่เซียนทั้งนั้นเลยบ่เซียนก็เป็นเซียนมื้อนี้ครับพี่น้อง
ยังบ่เบิดไอ้หลอม ยังบ่เบิดยังอยู่นี่อยู่
ยังบ่หมดว่าสั่นเพิ่นว่ายังเอายังอันหากันอีกอยู่ เอากว้างๆหน่อยบัดนี้
ถึงบองเพิ่นคิดได้บ่
ได้บ่มันหมุดบ่ค่อยจมเนาะ
มันน้ำลึก โอ้นี่ตัวนึงเดี๋ยวอยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะ
ใช่ครับขาได้
เดี๋ยว นี่ใต้นี่นะ ลงไปเลยขาซ้ายนี่แหละ อยู่ใต้ขาเตะติดนะ
ลากไปครับมัน
โอ้อยู่บ่เนาะบัดนี้ อยู่บ่
อยู่ครับ
ตีนเหยียบสองตัว โอ้เขาได้อยู่ตีนนี่เขาทำงานได้อยู่ โอ้นี่ตัวนึง
เอาอีกแล้วบ่ใช่บ่ครับ
เดี๋ยว ขางซ้ายคือเก่าน่ะขางซ้ายโอ้เดี๋ยวไปแล้ว โอ้มันบ่อยู่ โอ้ยเสียดายเนาะ ตัวใหญ่อยู่ดิ ตัวใหญ่อยู่ อัน รู้สึกว่ามวนครับทีมงานเริ่มมวนแล้วครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยว
ว่าโถโถมันตัวใหญ่
ป่าหลายดิ
อยู่ที่ไส ไปยัง
เดี๋ยว นี่มา
ใส่
ขาใส่เขาเด้อขาใส่เขา
ขาซ้ายเจ้าฟังคุณ
ใต้ตีนขาใส่เด้อ
โอ้ยโบอยู่เว้ย ต้องเอาก่อนต้องเอาให้ได้ตัวนี้
ขาใส่ได้ปะโอ้โหตีนอันโดนสามแล้ว ได้การ มุดบ่ได้พี่น้องข้ากล้องเนาะ
ตัวใหญ่ลีดิ
ผมก็อาศัยเหยียบโอ้เด้อ ลูกถ่ายเนี่ยเด้อ มันป่าหลายอยู่ป่าซุ่มอยู่ช่วงนี้พี่น้อง มุดเอาเป็นเอาเลยพี่น้องเลย มาลูกพี่มา
แค่นี้ได้หลุด
โอ้ คักแท้วะลูกพี่
ได้บอย
ฮะโอ้มันยังคือออกมาละเอาใส่
บอยเร็ว บริมันน้ำเขาครับ
โอ้โหทีมงานครับทีมงานกำลังห่าวพี่น้อง
ไปอยู่ริมหุ่นเนี่ยจะมายื่นกันหลายมันอยู่ใกล้กัน
มาไกลเจอ
ฟ้องไงลูกพี่
ป่า
ป่าวะ เอาได้แล้วครับพี่น้อง โอ้เอาอีกแล้วข้างคุณก็เอาแล้วครับพี่น้อง ปลาตัวบ่ค่อยใหญ่ไปไหนพี่น้อง
ลอดใต้ลอดใต้ใต้นี่
โอ้โอ้
ตัวใหญ่มาเลยครับ
ก็ลอดใต้
เฮ้ยไม่ใหญ่ไปไหนก็เอาคือเก่านั่นแหละ เอาเก็บเรียบพี่น้อง
งานเก็บเรียบ
อยู่วะ โอ้ได้เลย
ได้ตัวน้อยมันครับ
ตัวน้อยมันตัวใหญ่บ่อยู่ เนาะได้แล้วครับพี่น้อง สั่งดอนเพิ่นพามาหาปลาแบบลากว่าซั่นเพิ่นว่า เอาปลานิ้นครับพี่หนุ่ยมื้อนี้ปลานิ้นล้วนๆนะ ได้เล่นน้ำกันทั่วนาครับพี่น้องบ่มีหัวนะแต่ค่ายอันนี้เฮานะพอหาไปหาไปงัดเข้าไปบ่ปลาบ่เต็มจักเทื่อ
ดึงคอยตาฟังแน่เนี่ย
ไปได้ไรอันนั้น
สรุปไม้นี่พี่น้องเฮาพอกันเนาะไปข้างหน้าตะข่ายเขาเจ้าหลายเนาะเก่งใจเพิ่นเนาะ ตะข่ายเขาเจ้าหลายจะว่าไปกวนตะข่ายเพิ่นเนาะ เฮาก็สิอัน ถ้านั่นกับปลาประมาณนั้นนะครับพี่น้องเนาะ
มือเปล่า
จับมือเปล่าๆเลยครับพี่น้อง
<laughs> มือเปล่า
1 2 3 4 5 6 7 8คนพี่น้อง มื้อนี้เฮามา8คนรถ2คันเนาะพี่น้องเนาะ
เป่าอีกแล้ว มือเป่า
หมายนี้เฮาก็ ขึ้นไปก่อนพี่น้องเนาะเปลี่ยนบรรยากาศไปอีกหมายใหม่เนาะครับ
ครับแมนแมนแมน
หมายนี้
ยกโซ่ครับยกโซ่
ยกโซ่พี่น้อง ครับหมายที่2นะครับ
กินครับ
2กระชังครับพี่น้อง2กระชัง ปลานี้ล้วนๆครับพี่น้อง ทีมงานเขา ไม้นี้ก็ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องไว้พบกันไม้ต่อไปนะครับพี่น้องเนาะ ไม้นี้สวัสดีครับ